เดี๋ยวคลิปนี้หมอจะพาไปดูการผ่าตัดเส้นเลือดขอดเคสนี้กันค่ะ
ตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะคะ เราผ่าตัด3 ทุ่มเนาะที่คุณหมอนัดไว้ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ใจตุ้มๆต่อมๆเดี๋ยวนิดหน่อยแล้วจ้ะ
ตื่นเต้นเนาะกลัวด้วยไหมคะ
ตื่นเต้นจ้ะ ก็กลัวเหมือนกันค่ะ
อันนี้เราเป็นเส้นเลือดที่ขาข้างไหนเอ่ย
สองข้างเลยค่ะ
สองข้างเลยเนาะ นี่ที่คุณหมอเขาวาดไว้นะคะ
ใจค่ะ
เป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ที่หนักๆก็4 ปีเนี่ยจ้ะเริ่ม
เดินแล้วปวดใช่ไหมคะ
ปวดค่ะ
วันนี้เขาก็เลยนัดมาเพื่อผ่าตัดเนาะ เราจะได้กลับบ้านไปหายแล้วก็ไม่มีอาการปวด ก็กลับไปเดินได้ปกตินะคะ เดี๋ยวผ่าตัดแล้วตอน3 ทุ่มนี้ เดี๋ยวก็หายแล้วนะคะ คุณป้า ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ
ค่ะ
คนไข้เคสนี้นะคะมาด้วยอาการปวดขาข้อเท้าด้านในนะคะมีสีคล้ำแล้วก็มีผิวหนังที่เริ่มอักเสบนะคะระยะของการเป็นเส้นเลือดขอดเนี่ยอยู่ที่ระยะ 4 ก็ควรได้รับการผ่าตัดที่เป็นการผ่าตัดเพื่อเอาเส้นเลือดออกตำแหน่งที่หมอขีดเส้นไว้นะคะคือลักษณะของตัวเส้นเลือดขอดขณะที่ผ่าตัดเนี่ยหมอจะเปิดแผลเล็กๆเพื่อดึงหลอดเลือดขอดตรงนั้นออกให้ได้เยอะที่สุดตอนผ่าตัดนะคะหมอวิสัญญีเขาจะบล็อกหลังนะคะทำให้มีอาการชาตรงบริเวณขาสองข้างทำให้ไม่เจ็บแผลจากนั้นก็จะใช้อัลตราซาวด์ใส่เครื่องมือผ่านสายสวนแผลจะเล็กเท่ากับแผลรูเข็มเข้าไปจี้หลอดเลือดทำลายหลอดเลือดที่มีปัญหาทั้งหมดก็จะใช้แผลเล็กๆเพื่อดึงหลอดเลือดที่เป็นหลอดเลือดขอดลักษณะตัวหนอนนี้ออกให้ได้เยอะที่สุดข้อดีก็คือคนไข้จะสามารถเดินหรือว่าใช้ชีวิตได้ตามปกติในวันรุ่งขึ้นหลังผ่าตัดได้เลยแล้วก็คนไข้สามารถกลับบ้านได้เลยเทคนิคนี้เรียกว่าเป็น RFA นะคะก็ใช้ตัวคลื่นวิทยุทำให้เกิดความร้อนเพื่อเข้าไปทำลายหลอดเลือด ตอนนี้ก็ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยดีนะคะการผ่าตัดสำเร็จลุล่วงจะเห็นว่าตัวแผลเนี่ยค่อนข้างเล็กก็ไม่ได้ต้องใช้ไหมเย็บอะไรไม่ต้องนัดตัดไหมสามารถใส่ถุงน่องกลับบ้านได้เลย คนไข้ที่สังเกตบริเวณขาแล้วมีลักษณะของเส้นเลือดขอดมีอาการปวดเวลายืนนานๆหรือว่าเวลาเดินนานๆนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะเพราะว่าโรคพวกนี้มันเป็นตามการใช้งานยิ่งรักษาเร็วอาการจะไม่เป็นลุกลามมากขึ้นให้รีบมารักษาหรือว่าถ้าอยากขอคำปรึกษาเนี่ยก็มาพบได้ที่โรงพยาบาลรวมแพทย์นะคะ